ข้อสองนะครับ โจทย์ให้เราหาผลบวกของสิบพจน์แรก ดังนั้นนะครับเราจะเปลี่ยนพจน์ที่ n เป็นพจน์ที่สิบก่อน ก็กำหนดให้ s สิบ เท่ากับ หนึ่งคูณสองกำลังหนึ่ง บวก สี่คูณสองกำลังสอง บวก เจ็ดคูณสองกำลังสาม บวก ไป เรื่อยๆนะครับพจน์ที่สี่เราจะไม่เขียนแล้วกัน ก็จุดๆๆนะครับจนถึงพจน์ที่เก้านะครับก็แทน n เป็นเก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดลบสองเหลือยี่สิบห้า คูณ สองยกกำลังเก้า และพจน์ที่สิบนะครับบวก ยี่สิบแปด คูณสอง ยกกำลังสิบ แบบนี้ นะครับ คราวนี้เนี่ยจะสังเกตว่านะครับอนุกรมข้อนี้นะครับมันเป็นอนุกรมที่ผสมนะครับระหว่าง เลขคณิตแล้วก็เรขาคณิตนะครับเลขคณิตอยู่ตรงไหนนะครับอยู่ตรงสัมประสิทธิ์ครับตรงนี้คือสัมประสิทธิ์นะครับอ่ะหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดนะครับไปเรื่อยๆจนถึงยี่สิบห้าและยี่สิบแปดจะสังเกตว่ามันถูกบวกเพิ่มครั้งละสามนะครับและในส่วนของ เรขาคณิตนะครับก็จะเป็นส่วนนี้ครับ สองกำลังหนึ่ง สองกำลังสอง สองกำลังสามนะครับจะสังเกตว่ามันถูกคูณเข้านะครับครั้งละสองแสดงว่าข้อนี้เนี่ยอัตราส่วนร่วมนะครับก็คือสอง เห็นไหมครับว่ามันผสมกันระหว่างเลขคณิตและเลขาคณิต คราวนี้นะครับเวลาแก้เราจะแก้อย่างไรนะครับวิธีการแก้ง่ายมากครับให้เรานำสมการนะครับที่เราเห็นเนี่ยสีแดงไปคูณด้วยอัตราส่วนร่วม ก็คือเลขสองนะครับก็จะได้เป็น สอง คูณ s สิบ เท่ากับ หนึ่งคูณสองยกกำลังสอง บวกสี่คูณสองยกกำลังสาม บวกเจ็ดคูณสองยกกำลังสี่บวกจุดจุดจุด บวก ยี่สิบห้าคูณสอง ยกกำลังสิบ บวก ยี่สิบแปด คูณสองยกกำลังสิบเอ็ดสังเกตว่าพอเรานำสองเข้าไปคูณทั้งสมการแล้วนะครับเลขชี้กำลังนะครับมันจะถูกบวกเข้าอีกหนึ่งนะครับก็จะเป็นสอง สาม สี่ จนถึงสิบและสิบเอ็ดนะครับแต่ว่ามันก็จะมีสิบพจน์เท่าเดิมนะครับคราวนี้นะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่า ในสมการสีแดงกับสีเขียวเนี่ยมันจะมีพจน์บางพจน์เนี่ยที่มีเลขชี้กำลังเท่ากันนะครับอย่างเช่น ตัวนี้นะครับ กำลังสองนะครับมันจะเท่ากับกำลังสองตัวนี้ นะครับสัมประสิทธิ์ไม่เท่ากันช่างมันครับแล้วก็กำลังสามนะครับก็จะมีคู่ที่เท่ากันนะครับกำลังสี่ก็มีเหมือนกันครับแต่ว่าอยู่ในจุดนะครับกำลังเก้าก็มีครับอยู่ในจุดและก็ ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นกำลังสิบนะครับ ตัวที่ไม่มีนะครับก็จะมีแค่ พจน์แรกของสีแดงและพจน์สุดท้ายของสีเขียวนะครับถ้าออกมาในลักษณะนี้นะครับคือเราทำถูกแล้วนะครับต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะนำสมการสองตัวนี้เนี่ย มาลบกันนะครับคราวนี้ตัวไหนจะเป็นตัวตั้ง ตัวไหนจะเป็นตัวลบนะครับ ให้เราสังเกต สัมประสิทธิ์ที่มันเข้าคู่กันนะครับจะสังเกตว่าอย่างเช่นคู่แรกนะครับสี่คูณสองกำลังสองกับหนึ่งคูณสองกำลังสองเนี่ยสี่มันเยอะกว่าแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกพจน์เลยนะครับก็สรุปได้ว่า เอส สิบ เยอะกว่า สอง เอส สิบ นะครับเราก็จะนำ เอส สิบ ตั้งนะครับลบด้วย สอง เอส สิบ นะครับจะเท่ากับ ตัวแรกครับไม่มี คู่นะครับเราก็เขียนผลลัพธ์ลงมาได้เลยนะครับก็จะเป็นหนึ่งคูณสองกำลังหนึ่งก็ได้สองนะครับ แล้วก็บวกด้วยนะครับต่อมานะครับคู่ที่ลบกันได้นะครับอย่างคู่แรกนะครับ สี่ลบหนึ่งนะครับก็จะได้สาม คูณสองกำลังสอง บวก คู่ที่สองครับเจ็ดลบสี่ก็ได้สามเหมือนกันนะครับจะเป็น สองกำลังสามนะครับแล้วก็ คู่ต่อไปนะครับก็น่าจะเดาได้นะครับก็จะเป็นสามคูณสองกำลังสี่นะครับแล้วก็ เป็นอย่างเงี้ยไป เรื่อยๆนะครับจนถึงคู่สุดท้ายนะครับก็จะเป็นสามคูณสองกำลังสิบนะครับมันก็จะหมดแค่นี้นะครับแต่มันยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ ตัวของ สอง เอส สิบ นะครับซึ่งเป็นตัวลบนะครับเราก็จะได้เป็นลบ ยี่สิบแปดคูณสองกำลังสิบเอ็ดนะครับซึ่งอันเนี้ย เราก็อาจจะคำนวณมาเลยก็ได้นะครับอ่ะ ก็ยังดีกว่านะครับเลขมันเยอะนะครับเอาไว้ก่อนนะครับเออ ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนสีส้มกันนะครับ ส่วนสีส้มเนี่ยสังเกตว่าตัวร่วมคือสามเราสามารถดึงสามออกได้นะครับก็จะได้เป็น สอง บวก ดึงสามออกมาครับแล้วก็ เปิดวงเล็บไว้นะครับจะเป็นสองกำลังสองบวกสองกำลังสาม บวกสองกำลังสี่บวกไปเรื่อยๆนะครับจนถึงสองกำลังสิบแล้วก็ปิดวงเล็บครับ ต่อมาครับตัวท้ายครับลบยี่สิบแปดคูณสองกำลังสิบเอ็ดก็ได้เป็นสองพันสี่สิบแปดนะครับอ่ะอันนี้เลขเยอะมากครับเรากดเครื่องคิดเลขเอาเลยแล้วกันนะครับยี่สิบแปดคูณสองพัน สี่สิบแปดนะครับก็จะได้เป็น ห้าหมื่น เจ็ดพัน สามร้อย สี่สิบสี่ นะครับอ่ะก็ตรงนี้นะครับกดเครื่องมานะครับคิดไว้ก่อนนะครับโอเคต่อมาครับ ในส่วนนี้นะครับในส่วนนี้มันเป็นอนุกรมเรขาคณิตแล้วใช่ไหมซึ่ง เอ หนึ่ง เนี่ยมันคือสี่ R เนี่ยมันคือสองนะครับส่วน n ข้อนี้เริ่มที่กำลังสองจบที่กำลังสิบมี เก้าพจน์นะครับ เราก็เอามาแทนในสูตรอนุกรมเรขาคณิตได้เลยนะครับอ่ะ ก็ทุกอย่างลอกเหมือนเดิมครับอ่ะเราก๊อปวางเลยก็ได้ก๊อปวางไว้ก่อน โอเคแล้วก็ลบนะครับอนุกรมออกใช้สูตรแทนนะครับก็จะได้เป็น เอ หนึ่ง คูณวงเล็บเปิดสองนะครับ r กำลัง n นะครับก็คือสองกำลังเก้าลบด้วยหนึ่งนะครับปิดวงเล็บ ส่วนด้วย r ลบหนึ่งนะครับก็จะเป็นสองลบหนึ่งแบบนี้นะครับอ่า ต่อไปครับเราก็ คำนวณออกมานะครับเท่ากับ สองบวก สามคูณสองบวกสามเลยไม่ได้นะครับต้องเอาสามไปคูณก่อนนะครับสี่คูณสองกำลังเก้า ห้าร้อยสิบสองลบหนึ่งเหลือห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับสองลบหนึ่งตัวส่วนนะครับได้หนึ่งไม่ต้องสนใจนะครับปิดวงเล็บครับเท่ากับอ่ะขอโทษครับลบด้วย ห้าเจ็ดสามสี่สี่นะครับแบบนี้ อ่ะต่อมานะครับ เอส สิบ ลบสอง เอส สิบ นะครับมันจะได้เป็นลบลบ เอส สิบ นะครับอย่าลืมเขียนนะครับตรงนี้ อ่ะ สังเกต เอส สิบ มันติดลบอยู่นะครับเดี๋ยวตอนหลังจะเอาลบไปคูณเข้านะครับเพื่อให้ค่ามันกลับไปเป็นค่า เอส สิบ ที่เราต้องการเหมือนเดิมนะครับอ่ะไปต่อครับ เท่ากับ สองบวกนะครับอ่ะตรงนี้คูณได้แล้วครับเอาสามคูณเข้าครับสาม สี่สิบสองคูณห้าร้อยสิบเอ็ดก็จะเป็น หกพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง นะครับแล้วก็ ลบด้วย ห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบสี่ นะครับอ่ะ ก็เอาบวกสองก่อนนะครับแล้วก็ให้ลบนะครับ ผลลัพธ์จะได้เท่ากับ ติดลบ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบ นะครับอ่า เพราะฉะนั้นนะครับผลลัพธ์ ผลบวกอนุกรมสิบพจน์แรกนะครับจะเท่ากับ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบ นะครับอ่าลบคูณลบได้บวกนะครับก็ ออกมาเป็นคำตอบประมาณนี้นะครับ ข้อนี้นะครับลักษณะนี้แนะนำให้ใช้เครื่องคิดเลขในการช่วยคำนวณนะครับจะสะดวกกว่านะครับโอเคประมาณนี้